สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 มกราคม 2024 นะครับ คืนนี้ดึกๆนะครับ ขึ้นต่อวันที่ 10 เวลาตี 3นะครับ ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ นัดที่ 1 นะครับ จะเริ่มคิกออฟกันเวลาตี 3:30นะครับ คู่แรกนะครับ มิดเดิลสโบ พบกับเชลซีนะครับมิดเดิลสเบอร์เนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ ก็แมตช์นี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นถ้วย เล็กเนาะ ก็จะแข่งกัน 2 ครั้ง เหย้าแล้วก็เยือน แมตช์ที่2เนี่ยก็ว่ากันอาทิตย์หน้านะครับเชลซีจะเป็นเจ้าบ้านมิดเดิลสเบอร์จะมาเยือน แล้วก็ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับพบกับฟูแล่มนะครับตี 3แล้วขึ้นต่อวันพฤหัสนะครับไปทำงานวันพุธมาแล้วก็นอนตื่นมาตี 3ก็ มาดูบอลฟุตบอลคาราบาว ลิเวอร์พูลพบกับฟูแล่มนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งไปน็อก FA คัพรอบ 3 อาร์เซนอลมาถึงคาทินอิมิเรตสเตเดียมโทษทีคาทิน ของปืนใหญ่เลยครับ2-0 เข้ารอบ 4 ไปแล้วก็อาร์เซนอลตกรอบ 3 ไป ก็รอดูนะครับคาราบาวครับเนี่ย ดูตามฟอร์มแล้วก็ไม่หนักสักเท่าไหร่แต่อย่าลืมนะครับเมื่อ EPL พรีเมียร์ลีก กว่าจะ ฟัดกับฟูลแลมลงเนี่ยโอ้โหดราม่าสุดๆเลยหัวใจจะวายชนะ 4-3 คาแอนฟิลด์ ทีเนี้ยฟูลแลมเนี่ย มาล้างแค้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเราต้องติดตามชมกันนะครับแอดจะพลาดไม่ได้เลย ตื่นขึ้นมาวันพฤหัสไปทำงานในงงเงียงงเงีย <laughs> ไม่ต้องนอนกันเลยไม่ต้องหลับต้องนอนเดี๋ยวแอดมีสถิติให้รับชมนะครับว่าเจอกันมากี่ครั้งอะไรประมาณนี้เนาะมิดเดิลสเบอร์เนี่ยพบกับเชลซีมาแล้วเนี่ย4ครั้งนะครับ ยังไม่สามารถเอาชนะหรือเสมอเชลซีได้เลยแพ้รวดเลย ดังนั้นโอกาส ตกเป็นของเชลซีแทบจะ 100% เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้ ก็ต้องดูที่ข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่า อาจจะ เทพเข้าก็ได้มิดเดิลสเบอร์ในคืนนี้อะไรประมาณนี้ครับ ก็รอติดตามชมนะครับนี่คือสถิติย้อนหลังเมื่อ10 ปีนะครับ เจอกันแค่4ครั้งมิดเดิลสเบอร์เนี่ยแพ้รวดเลยครับ ดังนั้นแล้วก็ ดูด้วยความสนุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลิเวอร์พูลบ้างสถิติลิเวอร์พูลกับฟูลแลมเนี่ย เจอกันบ่อยครับเจอกันบ่อย ล่าสุดก็ลิเวอร์พูลชนะมา 4-3 ที่ถิ่นแอนฟิลด์เลยครับ สถิตินี้ก็คือย้อนหลังไป10 ปีนะครับ 2011 ถึง 2023 นะครับ พบกันมา 15 ครั้งนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 ก็โอกาสชนะก็เป็นของลิเวอร์พูลครับแอดให้ลิเวอร์พูลชนะเหมือนเดิมนะครับน่าจะมีสกอร์ 2-0 3-0 อะไรประมาณนี้ได้นะครับ คิดว่าแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้ ดีโก้ซิลวานี่มาดีครับ สวนกลับนี่เจ๋งๆเลยครับแผนดีโก้ซิลวาเนี่ย คล็อปเนี่ยปวดหัวตลอดนะฮะแต่ก็ฟันธงว่าไม่น่าจะผ่านลิเวอร์พูลได้นะครับ ทั้ง 2 แมตช์เลย ทั้งแมตช์เหย้าแมตช์เยือนเลย สกอร์น่าจะมี 4 ลูกขึ้นนะครับ 4 ลูกขึ้นจะ 4-1 4-2 4-3 เดี๋ยวติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผม โอกาสเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ